ซับซ้อนนิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ 199 เคล็ดลับทั้ง3ประการและข่าวคราวจากเมืองปักกิ่ง ไม่ว่าเคล็ดวิชาลัทธิเต๋าหรือว่าบันทึกความเป็นความตายหยินหยาง ก็ล้วนแล้วแต่บันทึกเคล็ดลับและวิชาลับที่มีพลังมหาศาลทั้งนั้น ต่อให้มีเพียงแค่ส่วนน้อยเท่านั้นที่สอดคล้องกับวิถีแห่งการบำเพ็ญระดับกลางก็ตาม แต่ในเวลานี้ เคล็ดลับที่คอยสอดคล้องกับการบำเพ็ญของฮวางซางก็มีถึง4เคล็ดวิชา ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยเรื่องเวลา หรือข้อจำกัดของร่างกายในการบำเพ็ญก็ตามฮวางซางก็ล้วนแล้วแต่ไม่สามารถบำเพ็ญเคล็ดลับวิชามากมายขนาดนี้ได้ ดังนั้น หลังจากที่ผ่านการปรึกษาหารือและคัดเลือกกับระบบแล้วฮวางซางจึงเลือกในเคล็ดวิชา3ประการในลัทธิเต๋ามาทำการฝึกฝนบำเพ็ญ หนึ่งในคาถาที่สำคัญที่สุดก็คือวิชามายา7อารมณ์อย่างแน่นอน เมื่อนึกถึงตอนที่ฮวางซางทำการบำเพ็ญครั้งแรกก็ขนลุกซู่ขึ้นมาทันใด พลังที่แสดงออกมาทั้งหมดทำให้เขาลงมือกับตัวลั่วที่อยู่ในสภาวะปลดล็อกยีนขั้น2อย่างโหดเหี้ยม อีกทั้งสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ หน้ากากที่สร้างขึ้นมาจากวิชามายา7อารมณ์นี้ ไม่เพียงแต่จะลึกลับซับซ้อนยากต่อการคาดเดา ยากต่อการแยกแยะความจริงและมายาแล้ว อีกทั้งยังมีความสามารถที่แตกต่างกันอีกด้วย ภายใต้การร่วมมือซึ่งกันและกันสามารถทำให้ศักยภาพของพวกมันเพิ่มมากขึ้น จึงเป็นวิชาสังหารและปกป้องชีวิตที่แข็งแกร่งอย่างหาที่เปรียบไม่ได้อย่างหนึ่งทีเดียว บัดนี้ฮวางซางได้ทำการบำเพ็ญจนบรรลุถึงขั้นระดับกลางแล้ว พลังแห่งความเป็นความตายหยินหยางภายในร่างกายก็แข็งแกร่งมากขึ้นด้วย ภายใต้สถานการณ์แบบนี้ เขาจึงสามารถบำเพ็ญวิชามายา7อารมณ์ได้อีกครั้งเพื่อเพิ่มศักยภาพขึ้นไปอีกขั้น แต่ถึงแม้ว่าวิชามายา7อารมณ์จะแข็งแกร่งมากก็ตาม แต่การจะใช้กลับมีข้อจำกัดมากทีเดียว อีกทั้งยังต้องใช้พลังความเป็นความตายหยินหยางภายในร่างกายของเขาด้วย ในกรณีที่ใช้หมดไปแล้วจะไม่สามารถเติมได้อย่างง่ายดายเหมือนกับพลังวิญญาณ ดังนั้นจึงสามารถใช้เพียงเมื่อต้องการสังหารเท่านั้น เมื่อเป็นแบบนี้ฮวางซางจึงทำการคัดเลือกเคล็ดลับอีก2ประการที่แตกต่างกัน เคล็ดลับทั้งสองที่เขาเลือกก็คือยันโลกัน ซึ่งเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์สายหนึ่งในคัมภีร์ฝูจิงของลัทธิเต๋า อย่างน้อยต้องมีวิถีแห่งการบำเพ็ญในระดับกลางถึงจะสามารถบำเพ็ญและใช้มันได้ ถึงจะเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน แต่พลานุภาพกลับแข็งแกร่งยิ่งกว่าค่ายยันสีเลือดอย่างแน่นอน ซึ่งนี่เป็นวิชาการโจมตีที่มีอานุภาพรุนแรงประการหนึ่ง ยันโลกันแยกออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกคือยันโลกันซานหยิน อีกส่วนก็คือยันโลกันซานหยาง สิ่งที่จะกระตุ้นยันซานหยิงได้ก็คือเพลิงซานหยิง ซึ่งสามารถทำร้ายวิญญาณของผู้คนได้ ซึ่งวิธีการต้านทานทางกายภาพทั่วไปไม่สามารถต้านทานพลังของมันได้ ส่วนยันโลกันซานหยาง เป็นพลังที่แฝงไปด้วยอุณหภูมิที่สูงจนน่าตกใจ จนกระทั่งสามารถหลอมโลหะได้อย่างง่ายดาย อีกทั้งยังมีพลังในการระเบิดที่แข็งแกร่งมากด้วย ในกรณีที่เกิดการระเบิด สัตว์ประหลาดที่มีผิวหนังหนาหยาบกร้านอย่างเจ้าไทแรนก็ยังยากที่จะทนแบกรับได้ เนื่องจากยันโลกันเป็นเพียงแค่คาถาศักดิ์สิทธิ์เบื้องต้นเท่านั้น บวกกับมีความช่วยเหลือจากระบบอยู่ด้วย ดังนั้นสำหรับฮวางซาง การร่ำเรียนฝึกฝนคาถาศักดิ์สิทธิ์นี้จึงไม่ใช่เรื่องที่ยากเย็นอะไรนัก สิ่งที่ยุ่งยากเพียงอย่างเดียวก็คือ ในหนึ่งวัน อย่างมากที่สุด เขาสามารถทำได้เพียงแค่สร้างยันโลกันขึ้นมา2แผ่น ไม่อย่างนั้น หากยังฝืนทำมากกว่านี้แล้วก็ จะทำให้ร่างกายและรากฐานของเขาได้รับบาดเจ็บ สร้างผลลัพธ์ตรงกันข้ามที่ร้ายแรงตามมาได้ แต่ถึงแม้ว่าจำนวนยันโลกันจะน้อยก็ตาม แต่พลานุภาพอื่นๆกลับน่าตกใจมากยิ่งกว่า จากการคำนวณของระบบแล้ว เนื่องจากพลังวิญญาณกลายพันธุ์และพลังความเป็นความตายหยินหยางภายในร่างกายของฮวางซางมีผลต่อพลานุภาพของยันโลกัน ดังนั้น ในกรณีที่ยันโลกันระเบิดออก เกรงว่าพลานุภาพด้านอื่นๆจะไม่ด้อยไปกว่าปืนที่ไปหลี่หมิงอยู่ใช้ระเบิดเจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์แต่อย่างใด ตราบใดที่รวบรวมยันโลกันได้มากพอ ต่อให้ต้องเจอกับสเกลคอลเลอร์หรือแม้แต่คิงคองก็ตาม ฮวางซางก็ยังมีความเชื่อมั่นว่าจะสามารถประลองฝีมือกันได้ สำหรับเคล็ดลับประการสุดท้ายนั่นก็คือวิชาที่สามารถนำมาใช้กับด้านการต่อสู้และสนับสนุนในการต่อสู้โดยเฉพาะ มีชื่อเรียกว่าวิชาสละสังขาร ถึงแม้ว่าชื่อนี้จะฟังดูแปลกก็ตาม แต่ในความเป็นจริงแล้ว กลับเป็นวิชาที่แข็งแกร่งที่มาจากพุทธศาสนา ในระหว่างการบำเพ็ญเคล็ดลับนี้ อย่างแรกจะสามารถใช้พลังวิญญาณมาเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้แก่กายเนื้อได้ ซึ่งสอดคล้องกับวิชาเกราะกาสาวพักในลัทธิเต๋า ที่สามารถทำให้ฮวางซางมีพลังและความสามารถในการป้องกันตัวได้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นในระหว่างทำศึกสงคราม สิ่งสำคัญยิ่งกว่าก็คือ ในกรณีที่ฮวางซางพบเจอกับศัตรูที่เก่งกาจและทรงพลัง จะสามารถกระตุ้นการทำงานอย่างที่สองของวิชาสละสังขารได้ เพื่อแลกกลับมาซึ่งพลังที่มากกว่าปกติโดยผ่านการแผดเผาร่างกาย วิชาสละสังขารด้านการแผดเผาแบ่งออกเป็น6ชั้น นั่นก็คือสละผม สละผิวหนัง สละโลหิต สละเนื้อ สละกระดูก และสละวิญญาณ แต่ละชั้น ล้วนแล้วแต่ทำให้ศักยภาพเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว หรือพูดอีกอย่างก็คือ สามารถแยกเป็นได้รับพลังอันน่ากลัวเป็น2เท่า 4เท่า 8เท่า 16เท่า 32เท่า และ64เท่า เพียงแต่ว่า ถึงแม้ว่าพลานุภาพของวิชาสละสังขารจะแข็งแกร่งมากก็ตาม แต่ระดับการแลกเปลี่ยนก็ไม่น้อยเลยทีเดียว การสละผมนั้นไม่เท่าไหร่ อย่างมากสุดก็คือแค่ไม่มีขนทั้งตัว ก็กลายเป็นคนหัวล้านก็เท่านั้น แต่สละผิวหนัง กลับจำเป็นต้องแผดเผาผิวหนังไปทั่วทั้งตัว สละโลหิตจำเป็นจะต้องแผดเผาเลือดในร่างกาย สละเนื้อสละกระดูกก็ต้องแผดเผาเนื้อและกระดูก แบกรับความทุกข์ทรมานยากจะพรรณนาออกมาได้ ยิ่งได้รับบาดเจ็บอย่างแสนสาหัส พลังการบำเพ็ญก็ยิ่งลดลง สำหรับการสละวิญญาณ กลับเป็นวิธีการสละสังขารที่แท้จริง การแผดเผาร่างกายและจิตวิญญาณจะทำให้ได้รับพลังที่แข็งแกร่งยิ่งกว่า 64 เท่า ซึ่งจะพินาศดับสูญไปพร้อมกับศัตรูเลยทีเดียว ทำไมถึงเลือกเคล็ดลับนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่าฮวางซางนั้นมีพลังความเป็นความตายหยินหยางอยู่ ตราบใดที่คนยังไม่ตาย ต่อให้ได้รับบาดเจ็บอย่างแสนสาหัส ก็ยังสามารถฟื้นกลับคืนมาได้อย่างช้าๆ สิ่งสำคัญยิ่งกว่าก็คือ ภัยอันตรายและศัตรูที่แข็งแกร่งท่ามกลางวันสิ้นโลกนี้มีมากมายนับไม่ถ้วน และน่ากลัวอย่างถึงขีดสุด แม้ว่าพลังในตอนนี้ของควางซางจะไม่สามารถรักษาความปลอดภัยของเพื่อนร่วมทางและตัวเองไปพร้อมกันได้ ภายใต้สถานการณ์นี้ เขาจึงจำเป็นต้องเร่งรีบเพิ่มพลังในด้านการต่อสู้ของเขาให้เร็วที่สุด แม้กระทั่งเคล็ดลับที่แตกดับกับศัตรูไปพร้อมๆกัน ปัจจัยโดยรวมนี้ วิชาสละสังขารจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของเขา หลังจากที่ตัดสินใจเลือกเคล็ดลับทั้ง3ประการนี้แล้ว ต่อจากนั้น ควางซางจึงได้ทำการปิดด่านเพื่อการบำเพ็ญฝึกฝนเคล็ดลับทั้ง3ประการนี้ด้วยความยากลำบาก ใช้พลังทั้งหมดสร้างยันโลกันขึ้นมา ความรู้ในช่วงเวลานี้ทำให้ควางซางนั้นเข้าใจความโหดร้ายและความน่ากลัวของวันสิ้นโลกมากกว่าคนอื่นใด เขาไม่อยากเห็นพี่น้องของตัวเองต้องตายต่อหน้าต่อตาตัวเอง ดังนั้น เขาจึงทำได้เพียงแค่พร้อมสู้ตาย พยายามอย่างยิ่งเพื่อให้ตัวเองแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ส่วนคนอื่นๆก็ดูเหมือนจะถูกควางซางแพร่เชื้อความฮึกเหิมในการต่อสู้ ดังนั้น ในตอนที่ผู้รอดชีวิตแสนธรรมดาเหล่านี้ต่างพากันพักผ่อนค้นหาความสุขอยู่ในเรือนจำนั้น ตัวลัวและพรรคพวกกลับปิดด่านบำเพ็ญอย่างยากลำบากเหมือนกับฮวางซาง แม้แต่หลี่เจอเล่ยที่เออระเหยลอยชายมากที่สุดก็ยังเป็นเช่นนี้ด้วย ทุกคนต่างอยากจะแข็งแกร่งมากขึ้นโดยเร็ว เพื่อหลังจากนั้นจะได้ใช้ชีวิตสืบต่อไปกับทุกคน วันที่สองหลังจากที่ฮวางซางกลับมายังเรือนจำและเริ่มการปิดด่านทำการบำเพ็ญนั้น หลิวชิงกลับมาหาเขา เพื่อบอกข่าวดีเรื่องหนึ่งกับเขา เมืองปักกิ่งตอบกลับมาแล้ว จากที่หลิวชิงบอกไว้ หลังจากที่พยายามอย่างหนักมาเกือบ1 สัปดาห์ ฝั่งเมืองปักกิ่งก็ทำการวิจัยเซรุ่มไวรัสซอมบี้ได้เป็นจำนวนมาก เมื่อวานก็เริ่มต้นจากใกล้เป็นไกล ทำการติดต่อไปยังเมืองใหญ่หลายแห่งที่สามารถเชื่อมต่อกับเมืองปักกิ่งเพื่อทำเรื่องกระจายปล่อยเซรุ่มลงมาจากอากาศภายใน1 สัปดาห์ด้วย สิ่งที่คุ้มค่าอย่างหนึ่งก็คือ หลังจากที่พายุฝนหยุด ดวงอาทิตย์ปรากฏ สัตว์ปีกกลายพันธุ์ต่างก็เริ่มลดน้อยลงเนื่องจากไม่ชอบแสงแดดและไม่ใช้ชีวิตในตอนกลางวัน ภายใต้สถานการณ์นี้ ระดับความปลอดภัยในการปล่อยเซรุ่มทางด้านเมืองปักกิ่งจึงเพิ่มมากขึ้น แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเช่นนี้ การคิดจะปล่อยเซรุ่มลงมาท่ามกลางวันสิ้นโลกที่มีภัยอันตรายรอบด้านก็ยังคงเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างยิ่ง ถึงแม้ว่าการปล่อยเซรุ่มส่วนใหญ่จะใช้โดรนปฏิบัติการก็ตาม แต่กลับยังมีบางส่วนที่จำเป็นจะต้องใช้เฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินในการกระจายปล่อยเซรุ่มอยู่ดี การปฏิบัติการนี้สำหรับนักบินเหล่านั้น พูดได้ว่าแทบจะมีโอกาสรอดน้อยมาก แต่สำหรับความศรัทธาของเหล่าทหารผู้ปกป้อง กลับไม่มีนักบินคนไหนปฏิเสธปฏิบัติการครั้งนี้แต่อย่างใด ถึงพวกเขาจะรู้ว่าอัตราสูญเสียเพื่อนร่วมสงครามในการปฏิบัติการก่อนหน้านั้นจะมีมากถึง 70% ก็ตาม แต่พวกเขากลับยังคงเริ่มต้นการเดินทาง โดยที่แทบจะไม่มีการปริปากบ่นต่อว่าแต่อย่างใด และสิ่งเดียวที่พวกเขาจะทำเพื่อตัวเองก็คือ การทิ้งมรดกตกทอดไว้ก่อนเริ่มปฏิบัติการก็เท่านั้น นี่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของกลุ่มทหาร ถึงแม้ว่าจะมีคนมากมายต่างพูดว่าทหารในเทียนเฉาไม่แข็งแกร่งเทียบเท่าเหมือนเมื่อก่อนก็ตาม แต่ในความเป็นจริงแล้ว ทุกภัยพิบัติที่เกิดขึ้น ผู้ที่ยืนเคียงข้างประชาชนมาโดยตลอดก็คือทหารเหล่านี้ พวกเขาใช้ชีวิตและเลือดเนื้อของตัวเองมาหลอมเป็นกระดูกสันหลังของเทียนเฉาตราบใดที่พวกเขายังคงอยู่ กระดูกสันหลังของเทียนเฉาจะไม่มีวันหัก เทียนเฉาจะไม่มีวันดับสูญ นอกจากการสร้างเซรุ่มไวรัสและการปฏิบัติการปล่อยเซรุ่มกลางอากาศแล้ว ด้านเมืองปักกิ่งก็ยังนำสูตรเซรุ่มไวรัสซอมบี้ประกาศออกสู่สาธารณชนโดยไม่ปิดบัง ถึงอย่างไร นี่ก็เป็นเรื่องที่มีความเกี่ยวข้องกับอนาคตของมนุษยชาติ คนหมู่มากสร้างเซรุ่มไวรัส อนาคตของมนุษยชาติก็มีความหวัง และในเวลาเดียวกัน1 สัปดาห์ที่ผ่านมาด้านเมืองปักกิ่งก็ได้ติดต่อกับหลายๆเมืองภายในเทียนเฉาใหม่อีกครั้ง ถึงแม้ว่าวันนี้เมืองส่วนใหญ่จะถูกศัตรูยึดไปแล้ว เหลือเพียงแต่ผู้รอดชีวิตส่วนน้อยที่ใช้ชีวิตไปวันๆก็ตาม แต่กลับยังมีบางเมืองที่มีการวางแนวป้องกันที่มั่นคงเหมือนกับเมืองปักกิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมืองที่มีทหารตั้งมั่น อาศัยพลังทางการทหารที่แข็งแกร่งมาขัดขวางการโจมตีของซอมบี้ จนกระทั่งสามารถเริ่มเคลียร์ปราบปรามซอมบี้ไปได้เป็นจำนวนมากเข้าสู่แนวป้องกันที่มั่นคงไปอีกขั้น แผ่ขยายรัศมีจากศูนย์กลางเมืองของตัวเองออกไปทั่วทั้ง4ทิศทางเพื่อขยายพื้นที่ฟื้นฟูความเสียหายและเข้าช่วยเหลือผู้รอดชีวิต ภัยอันตรายและซอมบี้ในวันสิ้นโลกนั้นมีมากเกินไปจริงๆดังนั้นขั้นตอนนี้จึงได้ดำเนินไปอย่างช้าๆ โดยที่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุผลอื่นหรือเพราะเรื่องบังเอิญ ฮวางซางจึงได้ยินหลิวชิงพูดถึงชื่อของเมืองที่รอดชีวิตและอยู่ในสถานการณ์ที่ยังมั่นคงชั่วคราวเหล่านั้น เขาเกิดความสนใจเมืองที่พิเศษมากกว่าไหนๆนั้นอย่างฉับพลัน ฉางตู้ อันหยาง หลินอัน ไคเฟิง หนานจิง เฉินตู ฉางอัน และเมืองปักกิ่งในตอนนี้ เมืองโบราณทั้ง8ของเทียนเฉา ต่างก็รอดชีวิตท่ามกลางภัยพิบัติของวันสิ้นโลกแห่งนี้ บังเอิญหรอ หรือว่าเป็นแนวเส้นเลือดมังกรที่คอยปกป้องคุ้มครองเมืองเหล่านี้ไว้อยู่กันแน่ แต่ไม่นานฮวางซางก็ได้รู้ว่า นี่ไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญ เพราะนอกจากเมืองโบราณทั้ง8เมืองนี้แล้ว จากข่าวที่เผยแพร่ออกมาจากเมืองปักกิ่ง ภูเขาหลงหูภูเขาจิ่วฮวา รวมทั้งสวรรค์ที่พำนักของเทพเจ้า รวมทั้งเมืองดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาในอาณาจักรเยรูซาเล็ม นครรัฐวาติกันในต่างประเทศ ก็ต่างได้รับการปกป้องจากพลังบางอย่าง ถึงแม้ว่าจะได้รับผลกระทบจากวันสิ้นโลกก็ตาม แต่สุดท้ายกลับรอดชีวิตออกมาได้ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน เมื่อได้ยินถึงตรงนี้ ในตาของฮวางซางก็ฉายแววมั่นใจออกมาทันใด ในวันสุดท้าย เทพเจ้าและปีศาจจะปรากฏ เทพเจ้าที่หลับไหลไปกว่าหลายร้อยปี ในที่สุดก็จะปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งท่ามกลางวันสิ้นโลกเช่นนี้หรอ
นอกเหนือจากนี้
แต่ในตอนนั้นเอง คำพูดของหลิวชิงก็ได้หยุดความคิดของฮวางซางอย่างฉับพลัน
ด้านเมืองปักกิ่งยังมีการแจ้งเตือนอีกหนึ่งอย่าง ถึงแม้ว่าภัยอันตรายจะมีทั่วสารทิศก็ตาม แต่โอกาสรอดเพียงอย่างเดียว คือการไม่ไปเมืองทั้งสองแห่งโดยเด็ดขาด สองแห่งไหนครับ
เมื่อได้ยินคำพูดของหลิวชิง สีหน้าของฮวางซางก็แปรเปลี่ยนไป
ที่แรก คือเฟงดูเมืองผีสิง
หลิวชิงสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ก่อนพูดขึ้นด้วยสีหน้าจริงจังว่า
ส่วนที่ที่สอง ก็คือฉางอัน
ไม่ผิด ดินแดนอัปมงคลที่ฆ่าล้างเทพเจ้าและฝังทั้งเป็นทหารไปกว่า 400,000 ชีวิต สงครามโบราณช้างผิง